คือทุกคนคือตอนนี้ผมมีของอยู่ทุกคน
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
อ่าเห็นดูชุดก็รู้แล้วดูชุดก็รู้แล้ว
เฮ้ยของมาจากไหนอ่ะ
ใช่คือผมอะวาร์ปมาจาก JKC Server ทุกคนผมวาร์ปมาจาก jukucrush Server อืมของมันก็ตามผมมาด้วย
เฮ้ย จะ โอ้ถึงว่าแล้วฟุกมีชุดดำๆนั่นคือ Netherite ใช่หรือไม่
ใช่ผมมีทุกอย่างเลยผมมีทุกอ้ย่าง
โอ ย ต้องการไม้หรืออะไรไหมหรือในตัวมีไม้หมดเลย
เฮ้ย มีไม้หมดเลย
โอ้
สบาย สบาย อ่าผมต้องทำบ้านกี่ชั้นอะไรไงครับพี่นุ้ย
คือจะทำกี่ชั้นก็ได้ครับคุณฟุกแบบแบบคุณคิดว่าแบบไอ้นี้สุดสุดฝีมือแล้วแบบเหมือนก๊อปมาจาก JKC ก็ได้แบบบ้านหลังที่คุณต้องใช้ redstone
อ๋อ โอ้ได้เลยได้เลย
<laughs> อะไรนั้นก็ได้ครับ
พี่โอ้แล้วในเอ็นโอ้ในเอ็นผมก็มีของอย่างนั้นเหรอ โอ้
<laughs> มีทุกอย่าง
งั้นเดี๋ยวนี้ผมผมว่าผมมีทุกอย่างกันแหละทุกคน ผมขอเอ็นเชมาอีกอันหนึ่ง
<laughs> ใช่เกิดในเอเชก็มีของ jukucrush เหรอ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับทุกคน
<laughs>
เอาละ มาครับบ้านผมจะมีสองชั้นนะครับแล้วก็จะมีใต้ดินเขาเรียกว่าใต้ถุนครับใต้ถุนใต้ถุน
อ๋อใต้ถุนอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ใต้ถุนอ่า ใต้ถุนเออทางนี้เขาพัฒนาเร็วดีนะครับทุกคน
ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าหน่วยจูเจิมจูหน่วยจูโจมถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไม้ก็เห็นกล่องไม้ผมยัง
<laughs> ฮะ ไหนครับไหนกล้องไม้ของพี่ครับ
นี่เนี่ยครับนี่ครับนี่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 ครับมีแค่นี้แหละครับ มีแค่นี้เลย
โอ้โหพี่เห็นกล่องไม้ผมยังดีกว่า
สู้ ได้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 โชว์หน่อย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 
<laughs> มีป่าวะ พี่ดูกล่องไม้ผมก่อน
เดี๋ยว โอ้โหเยอะจริงๆเขามีของครบแล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวได้ข่าวตอนคุณมานี่คุณมาจากเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาไม่ใช่เหรอครับแล้วแบบมานี่มาเป็น hardcore เฉยเลยคุณระวังอย่าตายนะครับ
โอ้สบายครับผม
เออสบายสบายทุกอย่างเลยคนคนนี้
พี่ สบายพี่พี่พี่ดูชุดเก่าผมไหมพี่ดูชุดเก่าผมไหม
<laughs> อ่ะอะไรอะไรไหนไหน
อ่าพี่ดูอาอาอากางเกงไปดูไป
กางเกงไปดูโอเคแล้ว บาร์ไฟโปรเจกต์มู <laughs> โอ้สบายสบายทุกอย่างจริงคนนี้
สบายคือคือต้องบอกกันนะคือชุดนี้มันได้มาตอนเวอร์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ enchant มัน bug
สิบ ดูอยู่สิบสี่หรือสิบสามไปแล้วฮะอืม
อืมมันมันรวมมัน enchant รวมกันได้นะฮะอืมแล้วผมก็ยังไม่ตายเลยก็เลยยังอยู่
อืม คุณคุณฟุกมีอะไรอยากได้พิเศษไหมครับ
จะให้ผมมีอะไรอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> พี่ชุดพี่ติดอะไรนะ
เออ Curse of Binding Binding ก็คือแบบ แบบว่ามันถอดไม่ได้ใช่
มันถอดไม่ได้เหรอ อ๋อเอาพี่ต้องอ๋อพี่ก็ต้องตายดิอ้าว
จะตายได้ไงล่ะนี่มัน hardcore ไม่เอา
<laughs> อ่ะเราก็จะได้จบซีรีส์นี้กันีนะครับทุกคน
ไม่เอาอย่ามาต <laughs>
ผมตายได้ไหมครับเนี่ย
คุณฟุก ตายไม่ได้
ถ้าผมตาย แล้วอันนี้พี่ไม่เคยตายเลยครับ
ยังไม่เคยนะครับ
โอ้อยากลองสักป้าบไหมครับ
ไม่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 อยากได้เราผมอยากได้อีไลท่าแล้วก็แบบพุชจังเลยนะทุกคนเนาะถ้าผมไม่ติดชุดเกราะไอ้นี่นะผมคงแบบบินไปว่อนแล้วทุกคนจริง
เฮ้ยพี่มีปีกแล้วเหรอ
ๆมีแล้วมีแล้วมีปีกแล้ว เนาะทุกคนเนาะ
พี่พี่อยากใส่ไหมล่ะ
ฟุกอย่าฆ่ากูเลย อย่าเลยฟุกเอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ผมได้ achievement ทุกคน <laughs> โอ้ตกใจด้วยถ้าแบบฟ้าผ่านี่ด้วยโคตรเท่
<laughs> ไอ้ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
<laughs> โอ้
พี่กลัวเราเหงาว่ะ พี่ว่าพี่จะเอาเพลงมาให้ฟังนานแล้ว
เฮ้ยมีเพลงด้วย โหต้องเพลงนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่มันดูมีจังหวะสุดแล้วไง เพลงนี้
ตึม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 
เฮ้ย ขึ้นมาทำรายการ เอาหาย เอาเฮ้ย หายไปไหน เอานี่ไง ชืบ พี่ลืมไปเรา เราจะมีใส่เพลงในคลิปอยู่แล้ว ช่างมัน
ถ้าดูใครดูเอ่อช่องผมนะก็จะเห็นว่าผมเพิ่งปิดไปเมื่อกี้นะครับผม
<laughs> <laughs> ฟุบฟุบ เออ ฝากหยิบ เออ stone slab มาให้นิดนึงหน่อย
stone slab เหรอ
ใช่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 
stone ธรรมดาเนี่ยนะ
เออ ไปเอาเป็น slab มาเลยอะ
เออโอเคเอาเยอะไหม
ก็พอตัวนิดนึง ประมาณหนึ่ง stack ก็พอแล้ว เฮ้ย ดูตรงนี้บ้านเราก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยพี่โอ้โหเกือบลงลาวา
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ยโยนอ่ะ
กูพูดผิดได้ไหมฟุก cobblestone slab
โอ้ผมถามพี่อีกรอบแล้วนะ
<laughs> เรา อ่าก็ได้ก็ได้ น่าจะได้อยู่ได้อยู่ดี
<laughs> เดี๋ยวไปให้แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> อย่างนี้ก็ได้ฟุกอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
แน่ใจนะ
เอ้ยก็ได้ ไม่เป็นไรฟุกไม่เป็นไร
เอาล่ะทุกคนย้อนคลิปกลับไปดูอีกทีหนึ่ง stone ธรรมดาเนี่ยนะ
เออ ไปเอาเป็น slab มาเลยอะ <laughs>
แต่คือเราต้องขุดลงไปแบบว่า y ต่ำกว่าเท่าไหร่นะสามสิบมั้ง
ไปประมาณ สามสิบ เพราะว่าเนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็น
อืม
เอ่อ มันจะเป็นโซนที่พี่เอาไว้ใช้แบบทำนู่นทำนี่
อืมแล้ว
โอเค ฉะนั้นมุมอยู่ตรงนี้
จะบอกว่าสลามมันก็เกิดแค่ต่ำกว่า y สามสิบด้วย
อ่า เอ้ย ใช่เหรอ
ใช่พี่เคยเห็นสลามเกิดข้างบนนะ
ไม่เคย
ใช่แต่ผมเห็นข้างหลังนะเกิดนะ
เดี๋ยว
ผมขอลงชั่วคราว
โอเคโอเค โอ้โห ฐานนี้มันเป๊ะจริงๆเลย เหมือนแบบ เหมือนแบบเราไม่ได้คำนวณอะไร
โอ้
มันเป๊ะจริงๆเลย
ผมเจอบันไดพี่ด้วย
<laughs>
โอ้ว่าไงบันไดอ
เผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย เอือ ในการทำฟาร์มเนี่ย
มโอ้ ทุกคนทุกคนทุกคนอุบไปนะทุกคน
คนร้อนวิชา คนมันร้อนวิชาครับน้องๆ
อืมครับผมครับผมอ่า
อืม
ทุกคนอุบไปนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไว้ในกล่องนะครับ
จึ๊บ เก็บอันนี้ไว้ในกล่อง เฮ้ย
ลาก่อนพี่นุ้ย
กูมี Fortune สามนะปุ๊ก
ลาก่อนพี่นุ้ยผมก็มี
เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ไอ้ฟุก อย่ามาขุดเลยฟุกเอ้ย
ถึงเรารู้ซีดแล้วเราใช้เว็บหาตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ทุกคนก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะเกิดไหม
อ๋อ ไอ้ฟุก ฟุก
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เกิดเลยสักตัวนะครับผมนะ
ฟุก ไอ้ที่
ก็เดี๋ยวขุดเสร็จเรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเกิดไหมถ้าเกิดก็คือใช่ถ้าไม่เกิดก็ไม่ใช่นะครับอ้าวพี่ไม่เคยซ่อมเหรอแบบว่าแบบสมมติ
เลิก
pickaxe เพชรอะไรเงี้ยพี่ก็เอาเพชรมาตีกับ pickaxe มันก็จะซ่อมให้อะไรเงี้ย
มันก็จะซ่อมให้ อะฮะ ทำไมอะ
แล้วถ้าเกิดแบบว่าเป็นของ Netherite นี่เราต้องใช้อะไรซ่อม
Netherite
ใช้ netherite ซ่อม
เออ ไม่เป็นไร
พี่เคยลองซ่อมแล้วเหรอ
เออ ยังไม่เคยซ่อม Netherite เลย กูก็ใช้ Mending ไง กูก็ กูก็อยู่กับตรงนี้มานานอะนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาซ่อม netherite pickaxe โดยใช้ netherite นะครับ อ่า
ใช้ได้แหละ กูว่า กูว่าใช้ได้
ผลปรากฏว่าเออลองแบบชุบตีตีฮู้ได้ครับทุกคน
ได้ ได้ อา เต็มเปล่า?
เต็มแต่ว่าผมใช้เป็นนิดเดียวเองตอนนี้
อื้อฮือ
ต้องรอใช้เยอะๆกันอ่าและนี่ก็คือข้อสรุปใหม่นะครับผม now you know นะครับ ไปซ่อม netherite pickaxe ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากซ่อม
ซึ่ง ซึ่งพอทำ Piston เสร็จอาจจะมีไปรบกวนที่ The End เพราะว่าต้องไปทำฟาร์มเวล เนื่องจากว่าเราต้องใช้พวกทรัพยากรในนั้นเยอะไง
ใช่แล้ว
ทรัพยากร หมาย หมายถึงแบบ level นะ เพราะว่า level เราแบบสำคัญมาก ๆ เลย
พี่ไปไปร้าน เอ็กซ์ พี Shop อ่ะ
ทำไมอะ ไม่เอา
อ่ะ
ไม่ไป กู ให้กู crossover ไป jukucrush เหรอเนี่ย <laughs> โอ้โฮ
ไปซ่อมของในจิวคัท
โอ๊ย เนาะ ไม่ ฟุก ฟุกย้ายมาตั้งร้านในนี้สิ เออ ย้ายมาตั้งร้านในนี้
<laughs> What the มาตั้งร้านนี้อ่ะ
ย้ายมาตั้งร้านในนี้
Oh my god
เออ
สาขาใหม่
เฮ้ยฟุกของหมดแล้ว ฟุกเข้ามาเติม เออ เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs>
ไม่แต่แต่เซิร์ฟนี้เรา craft ไอ้นี่ไม่ได้ไง
เอ เอฟ เค เออ craft ไม่ได้
ฝาว้าว
ใช่เลย อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น
ว้าวลาก่อนพี่นุ้ยผมว่าผมตาย
ไม่ตาย โอ้โฮ ตัวมึง โอ้โฮ สภาพชุดเกราะมึงคงจะเชื่อง่ายแล้วว่ากูจะ มึงจะตายไม่มีทาง โอ๊ย ๆ ๆ เจ็บ ๆ ๆ
เจ็บอะไรพี่เลือดอย่าไปลดสักอัน
ไม่ มันโดน มันโดนสะกิดไง โดนสะกิด โดนสะกิดไง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เปิดเซิร์ฟทิ้งไว้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กลับมา เดี๋ยวพี่กลับมา
ได้ รอพี่ที่ท่าน้ำ <laughs> ดูดิทุกคนเขาเล่น hardcore mode แต่เขาไม่กลัวตายเลยทุกคน เขาไปแบบดื้อๆเลยนะครับผมอุดช่วยเขาหน่อยแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวเขาตายขึ้นมา โอเค น่าตายแล้วมั้งโอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้พี่นุ้ยไม่อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบเป็นฟ้าผ่าทุกคนผมก็เลยแบบว่า มาตามหาแบบว่า <laughs> เล่นฟ้าผ่านิดนึงนะคือในเซิร์ฟเวอร์ jukucrush มันไม่มีฟ้าผ่าไงคือกลัวบ้านไฟไหม้อะไรเงี้ยแต่ว่าเซิร์ฟนี้มีนะทุกคนแล้วผมก็มีแบบว่า ไอ้อันนี้ทออยู่นะครับเนี่ยมันพอมันปาใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> นะฮะผมก็จะปาใส่ creeper ให้มันเป็น creeper charge นะครับให้มันระเบิดตู้มนะครับเราก็จะได้หัวนะผมได้ประมาณสองหัวแล้วเดี๋ยวไปฝากพี่นุ้ยนะครับ เดี๋ยวผมหา creeper โอ้ผมเจอแล้วทุกคน creeper เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนมันให้มันเป็น charge creeper นะครับ แล้วนี้ผมจะล่อตัวอะไรมาดีแถวนี้ไม่มีมอนเลยอ่าโอ้มาเต็มเลยเพื่อน มา มาเลย นะแล้วเดี๋ยวสักพัก ผมก็จะให้ creeper ระเบิดนะครับในน้ำก็ดีนะจะได้ไม่พังเยอะนะฮะ ลงมาเพื่อน ระเบิด ดอม เรียบร้อย โอ้นี่ไงได้แล้วสองหัว โอเคทุกคนมันเช้าแล้วนะมันไม่ไม่มันไม่ได้เช้ามันฝนหยุดตกแล้ว โอเคทุกคนเราได้หัวไปฝากพี่นุ้ยแล้วนะสามหัว
โอเค ว้าย เว็บเอาไงเนี่ย
คือพี่พี่ยืนมาพี่พี่กลัวตายเลย
ก็ ก็พี่คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยผมกลับมาจากการ เอ เอฟ เค มาครึ่งชั่วโมงแล้วครับสวัสดีครับคุณฟุก
สวัสดีครับ
โอ้คุณฟุกขุดมาเสร็จหมดแล้ว
ใช่ครับผมคือผมว่างจนผมไปหาอันนี้มาครับ
แปดหัวซอมบี้อะนะ
อืมไม่ได้มีแค่ซอมบี้ครับผม
โอ้ แม่งทุกอย่างเลยเว้ย อะไรมีซอมมีซอม
อ๋อมันเกิดแล้วพี่มันเกิดแล้ว
สลามนะ
<laughs> ซอมบี้ เฮ้ยพี่โกเลมเกิดแล้ว
เฮ้ย ไหน ไปเอาเหล็กมาหน่อยเอาเหล็กมาหน่อยไปเอาเหล็กมาหน่อยเอาเหล็กมาหน่อยเอาเหล็ก
เฮ้ยมันลงไป มันลงไปตายแล้ว
เอาเหล็กมาหน่อยอยู่ในกล่องอ่ะเอาเหล็กมีมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่เอาเหล็กมาหน่อย
มีอยู่ stack กับสี่สิบสองอัน
เอ้ยฟาร์มเหล็กกู
เอาไปเผาทิ้งดีกว่า
มามามาว้า
เออพี่ลืมบอก
อะไร
ไอหัวซอมบี้กับหัวสเกลที่ไปเอามา มันคือของ rare ถูกไหมพี่
อ่ะฮะ
มันก็ต้องแบบแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
<laughs> พี่เคยเห็นแบบว่าแบบหลุมดาวตกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ฟุก ไอ้ฟุก เดี๋ยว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 นะฟุกเราทำมาเรายังไม่ชัวร์เลยนะว่าตรงนี้เป็นสลามช้าง
ฮะ อืมใช่เพราะฉะนั้นเราทำไงดีทุกคน
เราก็ต้องขึ้นไปข้างบน
ใช่เราต้องขึ้นไปข้างบน
ไหนหลุมมันวะ ไหนหลุมวะ
ชึบ ชึบชึบอ่า
โอ้โห magnet portable beacon beacon
และนี่คือสิ่งที่ใช้ไม่ได้ในที่นี่นะครับผม
ใช่แล้วครับมันใช้ไม่ได้เลยครับ เกิดยังเกิดยังมีเกิดยัง
เฮ้ย ไม่เห็นสักตัวเลย
โอ้ มันจะใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมโอ้นั่นไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่มีสักตัวเลย
เอ้ยเกิน
เฮ้ยพี่ผมขุดให้
เฮ้ยมีตัวเล็กแล้ว
<laughs> ลงมาแล้วเหรอ
ตัวเล็กเกิดแล้ว เย้ฮ
ว้าวู
แล้วตัวเล็กหายไปไหนวะ
ไม่ อะนะเนื่องจากมันจะปีใหม่แล้วนะอ่า
อะไรครับ
ก็เดี๋ยวผมก็จะอวยพรทุกคนนะครับกับ คำเด็ดๆนะครับ
อ่ะเด็ดๆยังไง
นะมันจะสิ้นปีแล้วทุกคนนะ สิ้นปีกี่รอบนะทุกคนก็ชอบเธออยู่ดีครับผม มีอีกครับทุกคนวันสุดท้ายของปีก็อยากมีคนที่ดีต่อใจครับผม <laughs> พี่คือเดี๋ยวปีนี้พี่เขาดาวใช่ไหมพี่เขาดาวที่บ้านอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่า
แบบอาจจะแบบไม่มีใครแบบเขาดาวกับใครก็ไม่รู้นะครับแต่เขา love you นะรู้ยัง
เอ้ย what the heck what the heck มึงกลับไปจูคันเลยนะ โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับแล้วขอบคุณน้องฟลุกฟลิกที่อยู่ในจุกุนะครับทุกคนที่มาสร้างบ้านให้เราในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับที่อยู่ใน hardcore ของผมนะครับผมขอบคุณน้องฟลุกมากเลยหลังจากที่พี่เล่นคนเดียวมานานก็น้องฟลุกก็เข้ามาเล่นเป็นเพื่อน
ครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
โอเคถ้าไงใครชอบคลิปนี้ทั้งผมแล้วก็ทั้งฟลุกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราทั้งสองคนด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวอาจจะให้ฟลุกมาโผล่ในช่องเราก็อีกเป็นครั้งคราวนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย